ค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะซ้อเขียวกะจะพาพี่น้องมาติดตามพ่อเซียนเฮียวเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ได้เลขกับน้องพุทโธไปแล้ว 812 เนาะค่ะเนาะ งวดวังหันได้เลขกับน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะ ถืกกันเบิดบ้านเลยค่ะ แล้วงวดนี้เลขพ่อเซียนเฮียวจะเข้ากับเลขน้องพุทโธงวดใหม่บ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้องพุทโธนี่ปล่อยแล้วเด้ค่ะ ให้แม่ฮักแล้ว ให้ครอบครัวพ่อเซียนเฮียวไปแล้วเลขตัวนี้ แต่ว่าบ่ทันออกอากาศ บ่ทันเว้ากับไผเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้าแอดมินซ้อเขียวอยากเว้า ซ้อเขียวก็จะเว้าแต่ในช่องของซ้อเขียวเอง กะบ่ออกอากาศจากช่องอื่นนะคะ ใครอยากรู้เลขน้องพุทโธ เลขลับวงในที่แกบอกกับแม่ฮักคนนี้ไปโตใด ทักแชทมา คอมเมนต์มาหาซ้อเขียวได้ หรือโทรมาเป็นการส่วนตัวได้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี หรือจะเข้ามาทางด้านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องซ้อเขียวพารวยนะคะ จะพาน้องพุทโธนำโชคให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะ พี่น้องผู้ใดอยากรู้ก็ติดตามช่องซ้อเขียวพารวยไว้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ว่าเลขน้องพุทโธงวดนี้จะมาตัวใด มาแบบใดแน่เนาะค่ะ น้องพุทโธเริ่มจะปล่อยแล้วค่ะ พี่น้องเอฟซี หลังจากที่เงียบไปหลายเดือนค่ะ พี่น้องเอฟซี เพิ่งจะเข้ามางวดแรกเนาะค่ะ ปกติแต่เว้าบ่ทันเป็น แกก็ให้เลขอยู่แล้วเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี ให้มาตลอดเลยค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวบ่ได้ทำงานทำการอิหยัง เลี้ยงแต่ลูกอยู่บ้าน เลี้ยงแต่น้องพุทโธอยู่บ้าน ก็ได้แต่เลขนำแกนี่ล่ะค่ะ พอได้กินได้ใช้ไปมื้อๆ เว็นเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ มาช่วง 3 ขวบกว่านี่ แกก็เริ่มเซาให้เลขแล้วเนาะค่ะเนาะ หลายเดือนแล้วที่แกบ่ให้เลขเนาะค่ะเนาะ ตกปีที่ 4 มานี่ แกมาปล่อยเป็นงวดแรกค่ะพี่น้อง เข้า 812 เต็มๆ ค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ ครอบครัวพ่อเซียนเฮียวได้จากน้องพุทโธไปสามโตตรงๆ เลยค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ หลังจากนี้ซ้อเขียวสิพาไปติดตามเลขพ่อเซียนเฮียวอีกว่า สิเข้าตรงกับเลขน้องพุทโธบ่เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ จังใดก็ไปติดตามกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ที่บ้านพ่อเซียนเฮียวค่ะ พี่น้องเอฟซีติดตามกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเซียนเฮียว
ครับ สวัสดีครับ เอฟซีครับ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาฮอดมาถึงพ่อเซียนเฮียวกำหนดนัดวันที่ 20 เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ มื้อนี้พ่อเซียนเฮียวสิเสนอแนะแนวทางตัวใดให้พี่น้องเอฟซีค่ะ แนะแนวแบบหลักสูตรแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ พ่อเซียนเฮียวสิเสนอหลักสูตรให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี
เสนอหลักสูตรให้เบิ่ง
ค่ะ หลักสูตรตัวนี้คือหลักสูตรอีหยังค่ะพ่อ
สูตรง่ายๆ สูตรตัวนี้
เรียกสูตรว่า
สูตรเดินดี เอาสูตรเดินดีโลด เพราะว่ามัน 10 งวดยังบ่ทันพลาดจักงวด
อ๋อ เหรอ อ๋อ สูตรเดินดี
แม่น
ค่ะ สูตรเดินดีเด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอให้พ่อเซียนเฮียวเริ่มเฮ็ดได้เลยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ อยากรู้แล้วล่ะ สูตรสิเดินดีมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ
สูตรเดินดีแล้วสิ
เริ่มต้นจากไสไปไส
เฮาก็บ่ยาก มันออกตัวใดสามตัวท้าย เฮาก็มาตั้งไว้เลย
ค่ะ
8 1
2 ค่ะ
สูตรเดินดีได้น่ะ สูตรนี้
สูตรเดินดีเนาะค่ะ
เฮาก็นั่น 3
2 แล้วก็ 3 เนาะ บวกจากหลักหน่วยเนาะค่ะ เอาค่ะ
บวกหลักหน่วยอย่างเดียว
ค่ะ บวกหลักหน่วยอย่างเดียว มันสิเห็นชัดบ่ คือแดงเบิดแท้
<laughs>
3
นี่ละ
ค่ะ
เฮาแต้ม 3 นี่
ค่ะ
เฮาเอามาบวกกับตัวนี้
อ๋อ
มันก็เป็น 5
ค่ะ อ๋อ
เนี่ย
สูตรบวก มันง่ายๆ 3
เออ
อ๋อ เนี่ยเขาเรียกสูตรบวก 3 นะพ่อ
แม่น สูตรบวก 3
ค่ะ
แล้วบัดนี้
2 บวก 3 เป็น 5
เฮาก็เดินสามสเต็ปมา
ค่ะ อ๋อ เดินอีกสามสเต็ป
เบิ่งดู
อ๋อ 5 6
อยู่ในนั่น 7 มันมีบ่
ค่ะ 5 6 7 อยู่ในตัวนี้
ที่ผมเอาให้
บ่ทันมีค่ะ
มี บ่มียังได้เขียนแล้ว
บ่มีดิ 5 6 7 ใส่
เลขแต้มนะ
อ๋อ เลขวิ่ง
เออ เลขวิ่งเนี่ย
ก็เลขวิ่งหลักสิบ
นี่ล่ะ คือสูตรนี่ล่ะ เลข
4 5 6
เออ
ค่ะ
วิ่งเนี่ย
ค่ะ มันเข้าเลขวิ่งค่ะ บ่แม่นเลขแต้ม 4 5 6 เนาะ ค่ะ เข้าเลขวิ่ง
งวดเมื่อกี้นี่เขียนให้เอฟซีเบิ่งอีก
อ๋อ งวดย้อนหลังบ่ค่ะ
ย้อนหลัง
งวดย้อนหลังค่ะ
4 7 8 เฮาก็เอา 3 มาบวกคือเก่า 3 มาบวก
4 7 8
มันก็ได้ 1
8 9 10 11 ได้ 1
2 3
อ๋อ
เนี่ย มันมาสูตรนี้
เข้าเต็มๆ เลยนะ
เออ มันเข้าเต็มๆ เนี่ย
<laughs> 3 ก็เป็น 8 ได้แม่นบ่พ่อ
แม่นนะ 3 กับ 8 ก็ตัวเดียวกันเลยเนี่ย
ค่ะ ถ้าเกิดวิ่งนี่ได้หมดเลยนะน่ะ 1 กับ 2 เนาะค่ะเนาะ เข้าได้ทั้งสองตัว โอ้ เข้าง่ายเนาะ นี่สูตรง่ายมากเลย
สูตรที่สองเขียนให้อีก
ค่ะ
มันบ่แน่นอนนี่ยังไงอยากให้ลูกศิษย์ไว้
ค่ะ โอ้ย ซอเขียวสิจำเอามื้อนี้ล่ะ <laughs> ดีใจจังได้สูตรพร้อม
แล้วก็เฮาเอามาตั้งคือเก่า สามตัว
ค่ะ
8 1 2
ค่ะ
แล้วบัดเฮาจับ 2 มาเลย ค่ะ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4
4 2 3 4 ก็ยังมีวิ่ง 4 อยู่
แล้วก็ 5 แล้วก็ 6 แล้วก็
ค่ะ
7
ค่ะ
แล้วก็ 8 9 0
ค่ะ
สูตรที่สองนี่จำไว้ดีๆงวดที่มานี่
อ๋อ 470 เนี่ย
เพราะว่า งวดเมื่อกี้นี่มันสิเข้าสูตรนี่นี่ งวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
มันสิสลับกันเข้าอยู่
ค่ะ งวด อันนี้คนละสูตรเนาะ ไอ้สูตรตัวนี้คือสูตรหยังพ่อ
อันนี้มันแบบว่า
สูตรตารางบ่
ตารางก็บ่แม่นนะ เพราะว่ามันเป็นสูตรแต้ม เขาเอิ้นสูตรแต้ม
อ๋อ สูตรแต้มเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ตัวนี้คือหยัง อ๋อ นี่แม่นล่ะ ตัวนี้พ่อตั้งเนาะ 812 เนาะ
ว่าสิตั้ง
ตั้ง 812 แล้วพ่อไล่
เลยจับสองมา
จับสองลงมานี่ก่อน
แม่น
อ๋อ เอาหลักหน่วยหมดเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่น
อ๋อ สอง สาม สี่ค่ะ สามแถวเนาะค่ะเนาะ
เออ เฮาก็มาจับใส่กันกับตัวนี้
ค่ะ สามแถว
วาง อันนี้มันก็เป็นหลักสิบได้คือกัน
ค่ะหลักสิบได้เนาะ
ตัวนี้ ตัว
แล้วเกิดว่าเลขล่างยังสิได้บ่เนี่ย งวดบางหันเนาะ
เลขล่างยังบ่ได้เฮ็ด
บ่เฮ็ด
แม่น เลขล่างบ่ได้เฮ็ด
พ่อก็ลองเฮ็ดให้เบิ่งได้เพียง
เออ เลขล่าง
เอาเลขล่างเฮ็ดให้เบิ่งดูบัดนี้ ตัวนี้มันก็สามารถสิเข้าได้แม่นบ่พ่อ
แม่น
ก็มีอยู่ในนี่เนาะ นี่ เป็นสองตัว
นี่
เลขล่างเนาะค่ะ
เอ้ย ออกไป สิเบิ่ง เฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่ง 4 5 3 อันนี้คือเฮาเฮ็ดย้อนหลัง อยากให้เอฟซีเข้าใจ
อ๋อ งวดที่ว่าออก 453
เออ แล้วบาดนี้เฮาก็ สาม
อ๋อ สูตรสามไง
เออ
สูตรบวกสามนี่ก็เป็นหก
หก เจ็ด
ค่ะ
แปด งวดออกมามันออก 87 นี่เห็นบ่
ค่ะ อ๋อ งวดที่ 78 87
เออ นั่นล่ะ คือสูตรนี้
ค่ะ สูตรบวกสามนี่บ่พลาดนะ ตามหนูเบิ่งนี่ <laughs> สูตรบวกสามไม่เคยพลาดเลยนะน่ะ
เฮ็ดให้ย่อๆ ซ้ำนี่เลย อย่าเฮ็ดหลายเลย
<laughs> มันสิลักคู่พักลักจำนี่นี่
เออ
<laughs> พี่น้องเอฟซีค่ะ พ่อเซียนเฮียวแล้วก็เสนอสูตรให้เฮาอยู่สองสูตรเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากหลักหน่วยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี
แม่น แม่น
ก็พอจะเข้าใจอยู่เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็เอาหลักหน่วยมาบวกกับสามเนาะค่ะ ไล่ลงมาก็ได้เท่าใดก็คือได้เป็นตัวลับจังสันเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี แม่น ซ้อเขียวเข้าใจแล้ว แต่ว่าพี่น้องเอฟซีเข้าใจไป ถ้าบ่ทันเข้าใจก็แอดมาถามซ้อเขียวได้เนาะค่ะเนาะ โทรมาหาซ้อเขียวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวสิขึ้นเบอร์ที่หน้าจอให้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวพอสิรู้อยู่ค่ะว่าไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดี พ่อเซียนเฮียวลาวได้ให้สูตรเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ
ตัวเลขให้เพิ่น
ค่ะ พ่อเซียนเฮียวก็ได้ฝากเลขไว้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ
จับไปก่อน
จับไปก่อน ค่ะ พ่อเซียนเฮียวเฮาก็ฝากเลขไว้เนาะค่ะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 66 นะคะ พ่อเซียนเฮียวค่ะ พี่น้องคะ วิ่ง 7 วิ่ง 1 ค่ะ สามตัวมี 317 804 691 307 ค่ะ วิ่งหลัก 10 นะคะ พี่น้องเอฟซี มีอยู่ 4 มี 5 มี 6 ค่ะ พี่น้อง สองตัว 06 07 08 61 67 78 96 ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ใช้พินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่น้องเอฟซี แคปหน้าจอไว้นะคะ พี่น้องเอฟซีค่ะ มักตัวใดก็ใส่ดุลพินิจคิดซะก่อนค่อยตัดสินใจเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี ที่พ่อเซียนเฮียวได้ให้สูตรเลขสูตรเบอร์เฮามาค่ะ พี่น้องเอฟซี ก็มื้อนี้พ่อเซียนเฮียวเฮาก็ได้ตั้งใจให้คักให้แน่แล้ว ก็โค้งสุดท้ายพ่อเซียนเฮียวว่าค่อยสิสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้ส่ำนี้ มื้อสุดท้ายค่อยจัดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี รอบต่อไป มาเบิ่งโค้งสุดท้ายกันค่ะ ยังจะตัดหน่อยกว่านี้อีกนะคะ พี่น้องเอฟซี ค่ะ พ่อเซียนเฮียวสิตัดให้เฮาหน่อยกว่านี้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็มีหยังฝากพี่น้องเอฟซีบ่ค่ะ พ่อเซียนเฮียวค่ะ
บ่ครับ บ่มีหยังดอก อยากให้เอฟซีได้ทุกงวดทุกงวดละ
ค่ะ
พ่อเซียนเฮียวก็ได้เพราะว่าเฮาก็ได้แล้วก็ให้พากันทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
บาทหนึ่ง 2 บาทก็ยังดีจังซี้นะ
ค่ะ
ก็บ่มีหยังหลาย
<laughs> ค่ะ ก็ดีแล้วค่ะ มื้อนี้พ่อเซียนเฮียวเฮาได้ให้คำแนะนำเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นแนวทางค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ใช้พินิจพิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ดีมากๆเนาะค่ะ ได้บทเรียน ได้ครูบาอาจารย์ใหม่อีกผู้หนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ ก็
แนมเบิ่งก่อนก็ได้
ค่ะ
แนมเบิ่งก่อน
ค่ะ
อย่าฟ้าวเชื่อ
ค่ะ อย่าฟ้าวเชื่อเด้อค่ะเด้อ อันนี้เลขขี้ตั๋วเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอรบกวนพ่อเซียนเฮียวในเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ งวดหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ พี่น้องเอฟซี คลิปต่อไปโค้งสุดท้ายเจอกันใหม่กับพ่อเซียนเฮียว งวดวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ สำหรับมื้อนี้ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อเซียนเฮียวค่ะ
ครับ โชคดีโชคดี
ค่ะ